เป็นไงพี่รถรถด่วนใช้ดีไหมพี่
ดีครับคล่องตัว
คล่องตัวนะ แล้วพี่ขับที่นี่มานานกี่ปีแล้วพี่
อยู่นี่มาสิบปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วขับมากี่รุ่นแล้วพี่กี่ยี่ห้อแล้ว
ก็ทุกยี่ห้อเลย
ทุกยี่ห้อที่มีที่ยี่ห้อที่นี่มียี่ห้ออะไรบ้างพี่
เป็นไอกับ แคทโกเบที่ที่ใช้อยู่
อ๋อ แล้วเปรียบเทียบจุดด้อยกว่าใครหรือว่าหรือว่าเด่นกว่าใครไหม
ก็คล่องตัวดีครับถือว่า แล้วก็ความสัมผัสยังยัง
ชินมือใช่ไหมความเร็วใช่ได้ไหมพี่สวิงเป็นไง
ไว
แล้วเวลาตักมีหน่วงไหม
ก็มีห่วงเรื่องอาร์ม
อะไรนะฮะ
แต่ทุกอย่างทุกอย่างคล่องหมดมีอาร์มช้าหน่อย
arm ช้าหน่อยใช่ไหมแล้วกำลังตกไหมพี่เวลาตักเยอะอุ้มเยอะๆไม่ตกนะอ๋อแล้วอุปกรณ์ภายในวางจุดไว้โอเคไหมพี่อ่าให้คะแนนได้เท่าไหร่สิบเต็มสิบได้ให้เท่าไหร่
ติดได้
สิบเต็มสิบเลยนะโอ้
ยังใหม่อย่างนี้นะ
ยังใหม่ไม่คันนี้มันเจ็ดร้อยชั่วโมงนะไม่ใช่รถใหม่เราไม่ใช่รถใหม่มาลองถือว่าโอเคไหมพี่
สัมภาษณ์นิดนึงขับขับอะไรมาบ้างอะครับ
ก็ฮิตาชิโกเบพวกเนี้ยครับ
ฮิตาชิโกเบแคทเคยขับไหมครับ
ครับผมแคท ครับผมแคทก็ขับมาครับ
อ๋อ ก็ขับมาพวกรถรถญี่ปุ่น
ครับผม
อืมครับ แล้วเอ่อคันนี้ความความเร็วเป็นไงครับ ความเร็ว
ก็โอเคประทับใจวัยรุ่นครับผม
ความเร็ว
ครับผมเร็วดีโอเค
เทียบเทียบกับรถที่พวกที่เขาว่ารถญี่ปุ่นเร็วๆนี่สู้กันได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
อืมการการสวิงเร็วไหมครับ
แน่นอน เร็วครับ เร็วมาก
แล้วความแรง
โอเคครับผม
ความแรงอย่างอย่างในการตักอย่างเงี้ย เป็นไงบ้าง
ก็ ก็โอเคครับไม่มีปัญหา
ครับ แล้วก็ในการการเกลี่ยแรงในการเกลี่ยดีไหมครับ
ครับ ก็ก็โอเคครับ ปกติดีครับ
อืม ครับ
แรงกว่ารถทั่วทั่วไปครับ
อ๋อแรงกว่ารถทั่วไป
ครับ
อืม แล้วการการควบคุมการบังคับนี่เป็นไงบ้างครับ
ก็ดี control มัน control มันคือมันจะนิ่ม
เขา control เขา
control จะนิ่มพอๆกับ Cat
อ๋อ
ครับ มันจะไม่หนัก
ก็
control นี่ control นี่ไม่หนักเลยครับ
ครับ
ครับถ้าถ้าเป็นบาง control พวกเป็นพวกฮิตาชินี่ก็จะหนักหน่อย
อ่า
อาจจะตึงมือนิดๆแต่แต่พวก Cat นี่จะนิ่ม
อ๋อครับ
แม้แต่เก่าอะไรก็นิ่ม แต่นี่ก็พอๆกับ Cat เลยครับ
อืม
ผมสัมผัสดูเรื่องความนิ่มโอเคเลยครับ
ครับ อื
control มันนิ่มมากเลย
ม ครับ อืม
ก็ถือว่าประทับใจวัยรุ่นครับผม
อืม
โอ้ดีมาก
โหมดไหนครับโหมดครับสว
เฮ้ยมันทำไมเร็วจัง
โหมดไหนครับเมื่อกี้
เอ่อ ไม่ได้ดู
เดี๋ยวตั้งไว้จะขอดูหน่อย
แต่เอ๊ะเร็วนะกำนันตักหนักยก
Standard ครับ
ตัก
Standard
เร็ว
standard อ๋อเมื่อกี้
Standard อันนี้
standard
standard
หมด Standard
อ่า
ถ้า Heavy จะเร็วกว่านี้อีกครับ
เหรอ
ใช่ครับ
ตอนช่วงเช้าตักไปประมาณสองสามชั่วโมงเขาหมด
ก็
standard เขาก็นึกว่าหมด heavy เพราะมันเทียบกับของฮิตาชิแล้วความเร็วมันสูสีกัน
อืม
พอพอผมบอกว่าพี่เช็คโหมดยังพอเรามาเช็คดูปรับ heavy เออไวกว่าเยอะเลย
โอ้ยแต่มันเร็ว
อย่างที่บอกครับท่านสวคือคืออุปกรณ์เนี่ยมันเหมือนกันอื่น
เร็วนะ standard ก็ถือเร็ว
แต่ว่าอันเนี้ย control อ่ะเขาออกแบบเอง
อ๋อ
เขาเขาเน้นเรื่องการวิจัยพัฒนาเขาออกแบบเองทำให้มันแรงและเร็วกว่า เร็วกว่ายี่ห้ออื่น
ตักแล้วยกได้ปื๊ดเลย
ครับ
นี่ผมไม่เอารถใหม่มาโชว์นะนี่มันเป็นรถใช้แล้วนะฮะ
ฮะ
นี่รถใช้แล้วนะครับ
ฮะ